สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลารุ่นใหม่นะครับตัวนี้ออกมาใหม่นะครับ เป็นชุดแรกนะครับ สิบกระบอกนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นราง รุ่นใหม่นะครับรางอย่างดีเลยนะครับรางตัวทีนะครับ รางเป็นทรงตัวทีแบบนี้นะครับมีปีกนะครับ ปีกซับแรงดึงยางนะครับทำให้มันแข็งแรงนะครับ เวลาเราขึ้นยางมันจะไม่ดีดออกด้านข้างนะครับมันจะไม่คดออกด้านข้างนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับผมให้รหัสเป็นรหัส ที นะครับเพราะว่ามันเป็นรางตัว ที นะครับ ตัวนี้ใครอยากได้ตัวนี้บอกแอดมินเลยนะครับ รุ่น ที สองห้า นะครับ ที ยี่สิบห้า นะครับ นะครับ บอกแอดมินมาเลยนะครับ ที ยี่สิบห้า นะครับรุ่นนี้นะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ใส่ปีกค้างคาวนะครับเพราะว่ามันจะต้องไปถอดออกนะครับเก็บไว้นะครับถอดออกแล้วก็ห่อเก็บไว้นะครับเราก็เลยประกอบเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับตัวประกอบไปจะเป็นแบบนี้นะครับของแถมที่ได้ไปนะครับจะมีกระบอกตัวนี้จะใส่เป็น พี อี ไปให้แล้วนะครับ รุ่นนี้จะใส่เป็น พี อี ยางหนึ่งเส้นนะครับลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ของที่ไปพร้อมชุดปืนนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับลูกดอกยางกระบอกนะครับ พวกสายนะครับสั่งเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกห้าสิบบาทยางหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนท่อท่อก็เลือกได้นะครับจะเอา สายขนาดไหนนะครับสาย พี อี เราก็มีขายนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างมีขายนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับตามที่อยู่ที่ให้ช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้ตอนแรกนะครับ นี่ครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่น ที ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ต้องการโอนเงินก่อนนะครับพิเศษเลยนะครับ พิเศษเลยนะครับผมลดให้ตัวนี้ผมลดให้สองร้อยนะครับ ใครที่จะโอนเงินก่อนนะครับจ่ายเพียง สองพันสามร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีเลยนะครับถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าที่โอนเงินก่อนนะครับ นะครับใครที่ติดตามผมนานๆนะครับก็จะรู้ว่าผมขายของมานานแล้วขายจริงนะครับ ลูกค้า เก่าๆนะครับที่เขาเคยติดตามผมมานานนะครับเขาก็จะกล้าโอนเงินนะครับ ลองเข้าไปไล่ดูนะครับใน YouTube ผมนะครับหรือว่าใน Facebook ช่างคิวนะครับเข้าไปดูผู้ติดตามนะครับแล้วก็เข้าไปดูงานในนั้นได้นะครับไปลองไป ติดตามดูก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่กล้าโอนเงินนะครับ หรือว่าจะเก็บปลายทางนะครับ ง่ายๆก็คือเก็บปลายทางนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเก็บปลายทาง ส่วน ลูกค้าที่อยากได้ ถูกลงนะครับลดลงลดค่าใช้จ่ายลงนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ลูกค้าที่โอนเงินก่อนนะครับ นี่ครับชุดของแถมได้ไปประมาณนี้เลยนะครับ ไกนะครับเนี่ยครับ ไกเป็นไกเซฟนกนะครับ ไกกล่องเซฟนกนะครับ ไกเนี่ยตัวกล่องเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ แต่เราพ่นสีนะครับ เนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขูดๆให้ดูนะครับ เราพ่นสีนะครับ นี่ครับ เป็นไกตัวกล่องมันจะเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ว่าส่วนระบบภายในมันยังเป็นเหล็กอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ความแข็งแรงทนทานก็เท่ากันนะครับกับสแตนเลสนะครับ ความแข็งแรงทนทานก็ไม่ต่างกันนะครับ ต่างกันแค่ การดูแลรักษาเท่านั้นนะครับ คือตัวนี้มันเราก็ต้อง ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆ เราก็ต้องหยอดน้ำมันมันหน่อยนะครับ แต่ถ้าใช้งานอยู่ตลอดก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราจะทิ้งไว้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ยิงก็หยอดน้ำมันไว้หน่อยนะครับ เพราะว่ากลายเป็นเป็นเหล็กมันก็ขึ้นสนิมได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ที ยี่สิบห้า นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ